วิเคราะห์ฟุตบอล ยี่สิบสอง เมษายนเป็นศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่ระหว่างหมาป่าเมืองเบียร์โวล์ฟบวก เปิดบ้านรับการเยือนของไมนซ์ ศูนย์ห้า คู่นี้จะลงเตะในช่วงดึกของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนเวลาตีหนึ่งครึ่งที่สนามโฟล์กสวาเกนอารีนาเมืองโวล์ฟบวกประเทศเยอรมัน โวล์ฟบวกลูกทีมของฟลอเรนโคเฟล ผลงานในซีซั่นนี้ค่อนข้างกระท่อนกระแท่นไม่มีอะไรลุ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่บอลยุโรปถ้วยเล็กหรือถ้วยใหญ่ แค่ถีบตัวให้พ้นจากโซนแดงก็เหนื่อยเต็มทน กว่าจะทำแต้มหนีพื้นที่ตกชั้นได้ใช้เวลาอยู่หลายเดือน การเสียตัวหลักบางรายออกไปจากทีมส่งผลชัดเจนให้ฟอร์มแกว่งแบบน่าเป็นห่วง มองตามอันดับในตารางอาจดูเผินๆได้ว่ารอดตกชั้นเกือบจะแน่นอน แต่ถ้าโฟกัสไปที่แต้มยังต้องการคะแนนเพิ่มอีกเล็กน้อยเป็นการการันตีสภาพความพร้อมของทีมเกมนี้จะขาดเปาโลโอตาวิโอ วิลเลียม และลูก้าวานชมิดที่ยังมีการบาดเจ็บ จะนำทัพมาโดยลูคัส เอมเมซาแนวรุกสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้อย่างวูบวาบ ห้าเกมหลังสุดของโวล์ฟบวก ชนะหนึ่งนัดแพ้สี่นัด ไมนซ์ ศูนย์ห้า ภายใต้การคุมทัพของโบสเวนสัน ฟอร์มรวมๆของทีมในซีซั่นนี้มีช่วงที่ทั้งกวาดแต้มได้เข้าฝักอย่างต่อเนื่อง และช่วงที่ไม่ต่างจากทีมแจกแต้ม ฟอร์มหลุดเอาดื้อๆแบบไม่มีสาเหตุ จุดเด่นพวกเขายังอยู่ที่เกมในบ้านที่แข็งแกร่งไม่มีกลัวใครหน้าไหน กล้าลุกกล้าแลกกับทุกทีม แต่จุดบอดชัดเจนเป็นเรื่องของเกมรับที่พร้อมเสียประตูในช่วงเวลาตัดสินเกมอยู่เสมอ เป็นผลให้อันดับในตารางไม่ขยับไปไหน การมองถึงพื้นที่บอลยุโรปยังไกลเกินเอื้อม เต็มที่ขอแค่ประคองตัวให้จบแดนบนก็ไม่ใช่เรื่องง่าย สำหรับสภาพความพร้อมของทีมเกมนี้จะไม่มีเยเลเมียเซนจุส อีแจซุง และเดลาโนเบิร์กซอก ที่มีอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่ทั้งหมด โดยสตาร์ที่เป็นความหวังสูงสุดในการล่าตะข่ายต้องฝากไว้กับโจนาธานบูการ์ด ดาวยิงฟอร์มร้อนที่กดไปแล้ว สิบ ประตูในฤดูกาลนี้ ห้าเกมหลังสุดของไมนซ์ ศูนย์ห้า ชนะหนึ่งนัดเสมอสองนัดแพ้สองนัด โวล์ฟบวกเกมนี้ได้เล่นในรางแต้มในตารางยังไม่การันตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้รอดพ้นจากการตกชั้นต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสามแต้ม โดยการเปิดเกมบุกบดใส่ทีมเยือนจนกว่าจะเปิดแผลได้ ตรงกันข้ามกับผู้มาเยือนไมนซ์ ศูนย์ห้า ที่ไม่มีอะไรให้ต้องลุ้นแล้ว นอกจากทำอันดับให้ดีที่สุด เจอกับทีมในเกรดเดียวกันไม่มีอะไรต้องกลัว มีสิทธิ์ที่จะต้องมาเปิดหน้าและให้รู้ดำรู้แดงกันไป สถิติการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม โวล์ฟบวกชนะไปสามนัดและแพ้กับไมนซ์ ศูนย์ห้า ไปสองนัด ราคาคู่นี้ออกมาที่ราคาเสมอ แม้ว่าทีมเยือนจะอยู่ตำแหน่งสูงกว่า แต่ช่วงหลังเล่นหลุดฟอร์มดื้อๆ นัดนี้ออกมาเยือนดูท่าแล้วจะรอดยาก เนื่องจากเจ้าถิ่นยังต้องการสามแต้มเพื่อการันตีอยู่รอดแบบชัวร์ๆ ไม่ต้องไปลุ้นช่วงท้ายซีซั่น แนวต้านเปิดมาเบาบางแบบนี้ขอตัดสินใจให้อยู่โวล์ฟบวก แบบไม่ต้องกังวล รอลุ้นประตูเบียดชัยในรังแบบชิลๆ แย่ที่สุดคือเสมอ